สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาตามกันต่อนะครับกับสูตรเลือกคู่คี่หลัก10หลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่นะครับ ทั้ง2สูตรนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้เราจะมาตามต่อนะครับว่า จะได้ตัวไหนนะครับแล้วก็จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับงวดต่อไป ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตนี่เราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอนะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามไว้นะครับกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลัก10ก่อนนะครับหลัก10บนนะครับ สูตรนี้นะครับงวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับ30 ธันวาคมได้เลข4นะครับเป็นเลขคู่ ผลรางวัลที่ออกนะครับ0 6 8นะครับ068นะครับ ที่เราคำนวณไว้ได้เลข4เป็นเลขคู่นะครับหลัก10บนเข้ามาที่เลข6นะครับเป็นเลขคู่นะครับ สถิติของสูตรก็จะมีผิดอยู่1งวดนะครับ เข้ามา3งวดแล้วก็ผิดนะครับหลังจากที่ผิดแล้วก็ เข้ามา1 2 3 4 5 6 7นะครับเข้ามา7งวดติดนะครับยังไม่ผิด แต่ว่าเป็นสูตรใหม่งวดแรกที่ลงก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ30 ธันวาคมนะครับ งวดแรกที่เราลงนะครับที่เห็นผลงานมาก็1งวดนะครับ งวดนี้เราจะมาตามต่อนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะเดินต่อหรือไม่3ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ของงวดนี้เลยนะครับ หลักหมื่นนะครับตัวแรก หลัก หมื่นก็คือเลข1บวกด้วยหลักร้อย เลขท้ายครั้งที่1นะครับหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่1ก็คือเลข5แล้วก็10ท้ายครั้งที่1เหมือนกันนะครับก็จะเป็น เลข4ก็จะเป็นนะครับ1บวก5เป็น6 6บวก4เป็น10นะครับได้เลข0เลข0เป็นเลขคู่นะครับ17มค65นะครับ เรามาลุ้นนะครับว่า ตำแหน่งของ หลัก10บนนะครับจะเป็นเลขคู่ เหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ได้เลข0นะครับเป็นเลขคู่ เรามารอลุ้นนะครับว่าสูตรนี้ยังจะเดินต่อหรือไม่นะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่นะครับ สถิติก็อย่างที่เห็นนะครับ งวดนี้ ได้เลข0เป็นเลขคู่นะครับหลัก10บนนะครับ เป็นสูตรเลือกคู่คี่หลัก10บน นี่เรามาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็จะมีผิด1งวดเหมือนกันนะครับเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก517นะครับ คำนวณบวกกันแล้วได้เลข9เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก517หลักหน่วยคือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมาก็ได้เลข9นะครับออก725หลักหน่วยคือเลข5นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมาได้เลข1นะครับเป็นเลขคี่ผลรางวัลที่ออก261นะครับเลข1นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับได้เลข0ผลรางวัลที่ออก750นะครับ เลข0เป็นเลขคู่นะครับได้เลข0นะครับเป็นเลขคู่6บวก1บวก6นะครับเป็น13นะครับได้เลขคี่นะครับออก475หลักหน่วยคือเลข5นะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้เลข3นะครับเป็นเลขคี่ออก935นะครับหลักหน่วยคือเลข5เป็นเลขคี่นะครับแล้วก็งวดที่ผิดนะครับก็คืองวดนี้ งวดที่ออก171นะครับคำนวณได้เลข0เป็นเลขคู่ งวดต่อมาได้เลข8เป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก372นะครับหลักหน่วยคือเลข2เป็นเลขคู่ งวดนี้ได้เลข7เป็นเลขคี่นะครับออก037นะครับหลักหน่วยคือเลข7เป็นเลขคี่ งวดนี้ก็ได้เลข7นะครับเป็นเลขคี่ผลรางวัลที่ออก761นะครับหลักหน่วยคือเลข1เป็นเลขคี่นะครับ งวดนี้ได้เลข4เป็นเลขคู่นะครับออก258หลักหน่วยคือเลข8นะครับเป็นเลขคู่ วันนี้ได้เลข9นะครับออก235หลักหน่วยคือเลข5นะครับเป็นเลขคี่ของงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมาที่เราคำนวณไว้ได้เลข0นะครับ ได้เลข0ผลรางวัลที่ออก0 6 8นะครับ หลักหน่วยคือเลข8นะครับเลข8เป็นเลขคู่นะครับเข้ามา หลังจากที่ผิดนะครับผิดงวดนี้เข้ามา1 2 3 4 5 6แล้วก็ผิดนะครับ หลังจากที่ผิดก็1 2 3 4 5 6เหมือนกันนะครับเข้ามางวดนี้นะครับเรามาลุ้นกัน ว่าจะเป็นไปตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราเอามาใช้บวกกัน หลักพันนะครับตัวแรก หลักพัน ก็คือเลข9หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่1ก็คือเลข5นะครับ5 4 7นะครับเลข5 10ท้ายครั้งที่1เหมือนกันก็คือเลข4ก็จะเป็นนะครับ9บวก5เป็น14 14บวก4เป็น18นะครับได้เลข8 17 มค 65นะครับ65เรามาลุ้นกันนะครับว่า ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับจะเป็นเลขคู่ ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ งวดที่แล้วหลัก10หลักหน่วยก็ได้เลขคู่นะครับงวดนี้ก็เหมือนกัน ได้เลขคู่ทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับคู่ไหนจะมานะครับก็ลองไป เลือกดูนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้เพราะว่ามันก็สูตรคู่คี่มันก็50-50นะครับเพราะว่า หลัก เลขคี่เลขคู่นะครับมันก็มี อย่างละ5ตัวนะครับเลขคู่ก็5ตัวเลขคี่ก็5ตัวก็50-50 มันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับถ้าเป็นไปตามสูตรมันก็จะง่ายขึ้นนะครับมันก็จะแคบ เข้าไปอีกจาก เลข10ตัวเราก็มาเลือกเอาจาก5ตัวนะครับก็ครึ่งหนึ่ง ก็ลองพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวจะ ท้ายๆก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับในชุดสรุปแต่ว่าช่วงนี้ก็จะ ลงสูตรให้ดูนะครับ จากสูตรเก่าที่เข้ามาก่อนนะครับก็จะทยอยลงให้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นชุดที่เข้าตรงมานะครับ2ตัวบนตรงเข้าตรงมานะครับอีก1ชุดนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วเดี๋ยว เรามาคอยติดตามอาจจะไลฟ์สดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ เพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามไว้ แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ